รค์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และผู้มีเกียรติ
ตามในมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562
เนาะบริหารสัญญาเราก็ยื่นไป ไม่มายื่นไปครั้งที่สองไม่มานี่ยื่นครั้งที่สามแล้วมั้ง ก็บริหารตามสัญญานะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยตอบคำถามชาวบ้านหน่อยอะนะท่านสจก็ไปอธิบายหน่อยก็แล้วกันมัน
1 ตำบลบางแก้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ จำนวนเงิน 10 ล้านบาทถ้วน เหตุผล เนื่องจากทั้งสองโครงการอยู่ระหว่างการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างและกำหนดราคากลาง จึงไม่สามารถดำเนินการจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง
สมัยสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 เสร็จแล้วนั้น คณะกรรมการ ตรวจรายงานการประชุม ซึ่งประกอบด้วย นายวสันต์ เสียงเรืองแสง
อื่น ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้ เพื่อเป็นความจำเป็นและเพื่อเป็นประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการประชุมสภา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มีความจำเป็น ต้องขอโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เงินเหลือจ่าย งบดำเนินงานไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ กองการท่องเที่ยวและกีฬา งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ และค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง
สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จำนวน 5 โครงการตามแบบติดตามและประเมินผล และคู่มือการใช้งานระบบประมวลผลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
7,700,000 บาทขอเชิญท่านนายกครับ
เรียนท่านประธานวาระที่หนึ่งมอบรองมานพครับ
กันยายน พ.ศ. 2568 นายเผชิญ พวงสมบัติ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านเผชิญ พวงสมบัติ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าว เปิดการประชุมและดำเนิน